และแล้วก็ถึงวันสงกรานต์แล้วจะบอกว่าในปีนี้สงกรานต์เราเนี่ยเล่นกันหลายวันทีเดียว ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปเล่นน้ำเนี่ยก็มาดูคลิปพี่นิวได้นะ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะทุกคน เอาล่ะในคลิปนี้เนี่ยพี่นิวก็จะมาสอนให้ทุกคนเนี่ยเอาปืนฉีดน้ำใน Brookhaven นะ ซึ่งเป็นปืนฉีดน้ำที่เป็นปืนฉีดน้ำจริงๆอะ่ะ และแถมเป็นปืนฉีดน้ำที่มีน้ำออกมาด้วยนะ อยากรู้ว่าทำยังไงต้องไปดูกัน บางคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วว่าทำยังไง แต่สำหรับบางคนที่ยังไม่รู้ก็มาดูคลิปนี้กันแล้วกันนะ อันดับแรกเลยให้เราเนี่ยทำการเอารถดับเพลิงออกมาเลยนะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถคันเดียวที่มีน้ำมาทุกคนนะ เพราะมันคือรถดับเพลิงแบบนี้นะอ่ะหลังจากที่เราเนี่ยเอารถดับเพลิงออกมาแล้ว ให้เราเนี่ยทำการขับรถดับเพลิงไปไว้ตรงบ้านตรงนี้นะ นี่ตรงที่เราจะสร้างบ้านนั่นเอง และหลังจากนั้นเราก็ออกมา พอเราออกมาปุ๊บ แล้วคราวนี้เราก็ทำการกดเลือกบ้านนะ ว่าจะสร้างบ้านตรงนี้นะอ่ะพอเรากดเลือกบ้านเสร็จแล้ว ให้เราเนี่ยไปตรงสายยางก่อนนะฟึบก่อนที่จะสร้างบ้านนะเราก็ทำการสร้างบ้านเลย จะสร้างหลังไหนก็ได้นะ สมมติพี่นิวก็สร้างหลังนี้แล้วกัน กดทำการสร้างบ้านฟึบพอเรากดสร้างบ้านปุ๊บ จะเห็นว่าสายยางของรถดับเพลิงมันหายไป แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะเหลือแค่กระบอกสายยางของรถดับเพลิงนะทุกคนเห็นปะแล้วมันสามารถฉีดน้ำได้ด้วย นี่ ดูเหมือนกับว่ามันคือปืนฉีดน้ำที่แยกออกมาจากส่วนของรถดับเพลิงนั่นเอง และนี่ก็คือวิธีการเอาปืนฉีดน้ำแบบฟรีๆนั่นเองนะ แถมแบบว่านี่สามารถฉีดน้ำได้จริงด้วยทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปเล่นสงกรานต์กับเพื่อนๆตามบ้านดูแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้นี่ไงเจอแล้วหนึ่ง หาหาใครนะ หาพ่อค่ะ หาพ่อ โอ้โห จะบอกว่าหน้าตาเบบี้บ้องแบวมาก เล่นสงกรานต์ไหมจ้านี่ เหมือนเจ้าหนูไม่อยากเล่นด้วยนะ นี่เย็นไหมจ้าชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ดีกว่า รู้สึกว่าเหมือนเหมือนเจอคนไทยนะ ส่วนนี้ชื่ออะไรมะปรางมะมิ้นกับมะปราง แล้วมะมิ้นก็บอกว่าคนดัง คนดัง ไม่ดังจ้าเป็นคนเบา เล่นสงกรานต์ไหมจ้านี่ชุ่มฉ่ำจ้าชุ่มฉ่ำดูแล้วสองคนนี้น่าชอบน้ำนะไม่หนีเลยนะ ดูเป็นไง บอกเลยว่านี่คือปืนฉีดน้ำที่ไม่มีวันน้ำหมด <laughs> แล้วถ้าเกิดเรากดกระบอกฉีดน้ำนี้ออกไปเนี่ยมันจะหายไหมมาดูกัน หายนะทุกคนหายไปเลย <laughs> เราก็ต้องไปทำใหม่นะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดเราอยากได้ปืนฉีดน้ำสวยๆอ่ะเราก็ทำการเอารถดับเพลิงออกมาอีกรอบนึงนะ พอเราเอารถดับเพลิงออกมาแล้วนะ ก็ให้เราเนี่ยไปทำการเลือกไอเทมปืน ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้ปืนใน Brookhaven เนี่ยมันมีสวยๆด้วยนะ นี่มีแบบเป็นปืนพาสเทลแบบนี้ด้วยนะเห็นไหมบอกเลยว่าปืนสวยมาก แล้วก็เป็นปืนที่ดูเหมือนปืนฉีดน้ำมาก เราจะทำให้ปืนกระบอกนี้มีน้ำออกมา แล้วคราวนี้เนี่ยก็ให้เราเนี่ยเดินไปกดสายยางของรถดับเพลิงนะ แต่จะบอกว่าเราต้องกดให้พร้อมกับปืนนี้นะ ต้องกดให้พร้อมกันนะกดแบบไวๆมาดูกันฟึบโอเคได้แล้วทุกคนนี่จะบอกว่าได้แล้วนะ อันนี้พี่นิวก็เลือกเป็นปืนนี้นะ เพราะว่าสีมันเหมือนปืนฉีดน้ำอ่ะ สีสวยมากเลย จะเห็นว่าพอเรากดสายดับเพลิงพร้อมกับปืนนี้พร้อมกันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เห็นไหม เดี๋ยวมาดูตอนเราแบบว่ายิงปืนกัน อ เนี่ยมันก็จะออกมาพร้อมลูกกระสุนก็จริงนะ แต่พอเรายิงปืนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีแค่น้ำออกมาแบบนี้ทุกคนเห็นปะแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ปืนแบบไร้สายแล้วก็เราก็ต้องทำแบบวิธีเดิมนะนั่นคือวิธีแรก แต่ว่าตอนนี้บ้านพี่นิวเนี่ยอีกประมาณสองนาทีเนี่ยถึงจะสร้างใหม่ได้ แล้วก็ต้องรอแบบว่าให้เราสร้างบ้านใหม่ได้นะ ในระหว่างที่เรารอเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูบ้านตรงข้ามกันดีกว่านะ ดูเหมือนกับว่าเรามีปืนฉีดน้ำจริงๆอ่ะทุกคนดูดิ เห็นไหมเรามีปืนฉีดน้ำจริงๆเนี่ยโอ้สุดยอดเลย เราก็เลยลองถามเขาว่า you know สงกรานต์ festival นายรู้จักเทศกาลสงกรานต์หรือเปล่า แล้วเขาก็พิมพ์กลับมาว่า คนไทยไหม คนไทยหรือเปล่า อ้าว คนไทยเหรอ <laughs> แล้วคราวนี้เราก็เลยถามเขาไปว่าเล่นน้ำไหม เล่นน้ำไหมจ๊ะ แล้วเขาก็บอกว่าเล่น เล่นสิ เล่นไหนแล้วล่ะ อ๋อ จะบอกว่าเขาเปลี่ยนร่างเป็นผู้หญิงแล้ว อ่า เล่นน้ำกัน เล่นน้ำกัน แล้วตอนนี้ต่างคนก็นั่นแหละ ต่างคนต่างก็เล่นน้ำกัน อ๋อ โอเค จะบอกว่าเหมือนนะ เหมือนเราเล่นน้ำจริงๆอ่ะ เออ เหมือนเราเล่นสงกรานต์นะนะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถสร้างบ้านใหม่ได้แล้วนะ มาดูกันว่าจะทำแบบเป็นปืนฉีดน้ำไร้สายได้ไหม ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ มาดูกันว่าจะได้ไหม หลังจากที่เราแบบเลือกบ้านแล้วใช่ไหม เราก็ทำเหมือนเดิมนะ โดยการสร้างบ้านฟึบ มา อ่ะ นี่เลย มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าเราอ่ะถือปืนฉีดน้ำใช่ไหม แต่ว่าตรงเนี้ยมันยังมีเหมือนเป็นปืนของรถดับเพลิงอยู่เห็นปะ นี่เลย โอ้โห บอกเลยว่าเหมือนเหมือนเรามีปืนฉีดน้ำจริงๆอ่ะ พอดูด้านนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราอ่ะมีปืนฉีดน้ำจริงๆอ่ะ บอกเลยว่าวิธีนี้มันทำให้เราเนี่ยได้ปืนฉีดน้ำมาแบบฟรีๆ แถมแบบว่าเป็นปืนฉีดน้ำที่มีน้ำออกมาจริงๆด้วย แล้วตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ได้ทำการเปลี่ยนปืนฉีดน้ำแล้ว จะบอกว่าปืนนี้ดีมากเลย เพราะว่าเวลาเราฉีดน้ำออกมาเนี่ยลองดูนะพุทอ่ะ เห็นปะว่าเนี่ยกระสุนออกมาแค่อันเดียวเองนะ นอกนั้นก็จะเป็นน้ำเลยทุกคน โอ้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว จะบอกว่าเราเจอคนไทยเยอะมาก นี่ก็คนไทยนะทำอะไรอะน้องแตมทำอะไรโดนแบนเหรออุ้ยน้องแตมโดนแบนแน่เลย สงสัยว่าโดนบ้านหลังนี้แบน ไหนเราลองขึ้นไปดูดิ ถ้าเกิดเราไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเขาเนี่ย เราจะโดนแบนหรือเปล่า นี่ไงเจ้าของบ้านอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองชวนเขาเล่นน้ำสงกรานต์ดีกว่านะ เล่นน้ำไหมจ๊ะ ถ้าเกิดเล่นน้ำแล้วก็เปิดประตูให้เราด้วย มันถึงวันสงกรานต์แล้ว อยากเล่นน้ำไหม ดูเหมือนกับว่าเขาก็ไม่สนใจนะ แล้วเขาก็ไปยืนในบ้าน โอเค สงสัยว่านายไม่อยากเล่นน้ำ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาชวนตำรวจเล่นน้ำดีกว่านะ เฮ้ยทำอะไรกันน่ะ อ้าว โอ้โห อะไรกันเนี่ย ผู้ร้ายเหรอ ผู้ร้ายบุกเหรอ เฮ้ยเธอสมัยนี้เขาไม่ใช้ปืนแบบนี้แล้ว นี่ เขาใช้ปืนฉีดน้ำจ้า ปืนฉีดน้ำจ้า เอ้า เอาปืนฉีดน้ำไป เขาไม่เล่นกระสุนกันแล้ว นี่เขาใช้ปืนฉีดน้ำแล้ว <laughs> ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ผู้ร้ายน่าจะบุกโรงพักนะ เออนะ เอาเด้ ปืนกระสุนนะจะมาสู้ปืนฉีดน้ำเราได้ยังไงเราฮะโจ๊ก นี่นายเป็นคนไทยปะเนี่ย อ๋อ รู้สึกว่าโจ๊กชอบเล่นน้ำนะ <laughs> โจ๊กนายชอบเล่นน้ำใช่ไหมเนี่ย ดูไม่หนีเลย อ่ะ รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็นี่เลยมารับน้ำจากปืนฉีดน้ำเรา <laughs> แล้วตอนนี้โจ๊กเนี่ยก็เอาถังดับเพลิงมาสู้แล้ว เฮ้ยโจ๊กนายต้องใช้ปืนฉีดน้ำดิโจ๊ก แล้วก็จะบอกว่าปืนฉีดน้ำที่อยู่ด้านหลังพี่นิวเนี่ยก็มีน้ำออกมานะเป็นไงเพื่อนชุ่มฉ่ำไหมจ๊ะนายเสื้อดำน่ะนะชุ่มฉ่ำหรือเปล่าแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็มาเจอน้องแฟนคลับคนไทยแบบเยอะมากเลยนะนี่เจอเยอะมากเอาล่ะไหนๆก็มาเจอกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราแบบว่าลองเอาพ็อปที่มีอยู่อันน้อยนิดของเราเนี่ยมาสร้างแบบว่างานสงกรานต์ดีกว่านะงั้นกลับไปตั้งที่บ้านเรากันดีกว่านะนี่โดยการที่มาตั้งหน้าบ้านพี่นิวแบบนี้แล้วคราวนี้ก็เอาเหมือนกับว่าเป็นแบบว่าหยดน้ำแปะๆไว้แบบนี้นะเออจะได้ดูเหมือนกับว่าเป็นเล่นน้ำกันสงกรานต์อะไรแบบนี้นี่เลยก็เอาหยดน้ำแปะๆไว้แบบนี้โอ้โหบอกเลยว่าแค่นี้ก็เหมือนแล้วแล้วต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยเดี๋ยวขอแบบว่าประดับไฟสักหน่อยละกันนะเผื่อแบบว่าตอนคืนมันจะสวยไงนี่เลยแล้วก็ประดับไฟไว้ตรงแถวหน้าบ้านเราแบบนี้นะต้องมีเต็นท์สักหน่อยนี่แล้วก็วางเต็นท์ไว้ตรงหน้าบ้านแบบนี้นะแล้วก็วางอ่างไว้แบบนี้เวิบอ่าโอเคเลยทุกคนจะบอกว่าถ้าเกิดเราอยู่บริเวณบ้านเราเนี่ยเราจะสามารถวางพ็อปได้หลายชิ้นนะมีพ็อปไหนบ้างที่เหมาะกับสงกรานต์อีกโอ้จะบอกว่าพ็อปนี้เลยพ็อปนี้พ็อปนี้เหมาะมากเพราะว่ามันคือสปริงเกอร์ที่มันแบบว่ามีน้ำพุ่งๆออกมาแบบนี้นะถ้าเกิดเราเอามาวางเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเราแบบมีน้ำพุน้ำสวยงามโอ้โหแค่นี้ก็สวยแล้ววางตรงนี้วางนี้วางนี้อ่าโอเคแล้วก็วางตรงนี้โอ้โหวางได้หลายชิ้นมากทุกคนบอกเลยว่าวางได้หลายชิ้นมากถ้าเกิดเราอยู่บริเวณบ้านเราอะนี่หมดแล้วนะทุกคนนี่ขีดจำกัดของพ็อปหมดแล้วและนี่พี่นิวก็ทำการตกแต่งสงกรานต์บริเวณหน้าบ้านพี่นิวเสร็จแล้วนะแต่ว่าตอนนี้ปืนฉีดน้ำของเราได้หายไปแล้วนี่หายไปแล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องทำปืนฉีดน้ำใหม่ตอนนี้เหลือเวลาสิบห้าวิในการที่พี่นิวเนี่ยจะสามารถสร้างบ้านหลังใหม่ได้อะแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดเราลบบ้านออกไปเนี่ยพ็อปจะหายด้วยไหมงั้นเรามาลุ้นกันตอนนี้เราสามารถสร้างบ้านได้ใหม่แล้วฟึบโอเคพ็อปโอ้โหพ็อปมันก็ไปด้วยอยู่นะ แล้วตอนนี้พี่นิวก็ได้ปืนฉีดน้ำมาแบบใหม่แล้วมาทุกคนมาตอนนี้เราก็ทำเหมือนเดิมนะแล้วคราวนี้ก็นี่เลยสร้างบ้านเหมือนเดิมนี่เราก็จะได้ปืนฉีดน้ำมาใหม่แล้วแบบนี้เป็นปืนฉีดน้ำไร้สายแล้วก็มีน้ำออกมาแบบนี้โอ้สุดยอดเลยเฮ้ยสรุปแล้วชอบปืนฉีดน้ำอันนี้สุดนะเนี่ยมันเหมือนนะ <laughs> ระยะการยิงก็เหมือนนะทุกคนเออได้เลยอ่ะอันนี้คือแบบได้เลยสรุปว่าการที่เราจัดแต่งบ้านเมื่อกี้นี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราลองเข้าไปในบ้านดูกันนะแล้วคราวนี้เราจะไปเอ่อตรงระเบียงนะนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะเปิดระเบียงไม่ได้อะทำไงดี <laughs> เปิดระเบียงไม่ได้เพราะว่าเราจะวางไอเทมนี้ไม่ได้เลยไม่งั้นเราก็ปืนฉีดน้ำหายแน่งั้นพี่นิวก็ต้องขอความร่วมมือร่วมใจกับน้องแฟนคลับแล้วแหละใครก็ได้เอาบันไดมาวางตรงนี้หน่อย <laughs> เอาบันไดมาวางตรงนี้ให้หน่อยค่ะตรงนี้ค่ะโอเคน้องแฟนคลับวางให้แล้วจะขึ้นไปได้ไหมเนี่ยหนึ่งสองสาม <laughs> ฉันจะขึ้นไปตรงระเบียงอ่ะโอเคขึ้นมาได้แล้วเย้ จะบอกว่าข้อเสียคือถ้าเกิดเราได้จับปืนฉีดน้ำแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถจับไอเทมอื่นได้เลยนะนี่คือข้อเสียนะถ้าเกิดเราไปจับไอเทมอื่นปุ๊บปืนฉีดน้ำหายทันทีแล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกว่าให้น้องแฟนคลับอะลงไปยืนข้างล่างเดี๋ยวพี่นิวฉีดน้ำให้หนึ่งสองสามอ่าเดี๋ยวฉีดน้ำให้เป็นไงชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ <laughs> บอกเลยว่าชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าจ้าสุขสันต์วันสงกรานต์สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนโอ้ดูดิเหมือนกับว่าทุกคนแบบว่าเล่นน้ำสงกรานต์จริงๆน่ะดูเหมือนกับว่าน้องแฟนคลับเรานี่คือแบบว่าชอบเล่นน้ำสงกรานต์นะเนี่ยดูเอาล่ะจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยพี่นิวเนี่ยก็ได้มาแบบว่าลองทำปืนฉีดน้ำใน Brookhaven นะบอกเลยว่าเป็นวิธีที่เลิศมากๆนี่ดูเหมือนกับว่าเราเนี่ยมีปืนฉีดน้ำจริงๆนะถ้าเกิดใครอยากลองทำก็ลองทำกันดูนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสงกรานต์ใช่ไหมเออเราก็ลองแบบว่าทำปืนฉีดน้ำแบบนี้ออกมาเล่นกับเพื่อนๆได้หรือว่าจะไปเล่นกับชาวต่างชาติก็ได้นะเป็นวิธีที่แจ่มมากๆเลยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสุขสันต์วันสงกรานต์นะทุกคนขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในวันสงกรานต์แล้วก็เล่นน้ำกันอย่างระมัดระวังนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บเล่นน้ำกันทุกคนเล่นน้ำกัน